สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันที่สิบแปดค่ะ วันนี้ก็พร้อมส่งมอบนะคะ เจ้าคันนี้เลยให้กับลูกค้าอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะคะ จังหวัดสุโขทัยค่ะ ก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของอู่หลานกำนันสุดเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่เอ่อ เอฟ ซี เนาะตามหาอู่เราจนเจอนะคะ อุตส่าห์มาไกลตั้งแต่ภาคเหนือเลยก็ เอ่อรับรถไปแล้วค่ะ ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ รวยๆเฮงๆ หมานๆนะคะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆค่ะ คันนี้ก็เป็นฮีโน่เมกาค่ะ หัวแคปนะคะ เครื่องยนต์ เจ โอ เจ็ด อี ห้าสูบคอมมานเร็วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกระบะของคันนี้กัน ความยาวกระบะนะคะ สามเมตรแปดสิบรวมท้ายค่ะ ฝาข้างลายสามมิตรค่ะ ความสูงหกสิบนะคะ ตัวเสาเก้าสิบระแนงสองไม้ค่ะ สเปคก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อเน้นแบกเนาะเอ่อเหมือนอย่างที่แม่ค้าบอกเลยค่ะ ว่าลูกค้าสนใจสเปคแบบไหนยังไง สั่งได้เลยนะคะ ราคาก็คือพร้อมจบเลย คันนี้ก็เป็นสีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ น้ำเงินม่วงค่ะ สวยมากเลยลูกค้าเป็นอีกหนึ่งสีนะคะที่เอ่อ เอฟ ซี หลายๆท่าน เอ่ออยากได้ไปครองเนาะเพราะว่า สีนี้อ่า ในในร่มเนาะจะออกอีกสีหนึ่งค่ะ เจอแดดก็จะออกอีกสีหนึ่งนะคะ สวยมากค่ะ หรือลูกค้าอยากได้สีเอฟเฟกต์ที่แบบเป็นสีอื่น เราก็มีนะคะ มีโมเดลให้เลือกเลย หรือลูกค้าอยากได้สีนี้ใส่กับสีนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ สีเอฟเฟกต์เนาะแล้วแต่ เอ่อลูกค้า จะเลือกเลย ลายเสานะคะ ก็จะเป็นลายเพชรค่ะ สีสันในการแทงลายนะคะ สวยงามมากเลย ก็ใส่สีแบบเด่นๆนะคะ ไม่เน้นที่สีเอ่อมืดเนาะ สั่งได้เลยนะคะ อย่างลูกค้าจำกัดสีในการแทงลายก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้จำกัดสีค่ะ ให้อู่แบบจัดให้แบบเอาแบบสวยงามเลย เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกัน อ่านี่ค่ะ คัสซีนอกนะคะ การเดินท่อตัว เอส สี่นิ้วปลายไทเทท่อพักเลทค่ะ อันนี้ถังลมนะคะ ถังเดิมมาคือเขาพ่นสีมาแล้วค่ะ ลูกค้า ปกตินะคะ ถ้าเป็นแบบถังมิเนียมมาเราจะไม่แตะต้องเลย แต่ว่าตัวนี้ก็คือถ้าแบบ คันไหนที่พ่นสีมาแล้ว เราก็จะพ่นให้ไปตามนั้นนะคะ เราจะไม่ไม่เอาไว้ให้เหมือนเดิม อันนี้คือเราก็จะพ่นให้ แต่ถ้าเป็นมิเนียมมา เราจะไม่พ่นจะไม่แตะต้องเลย แหนบนะคะ เสริมให้ไปพร้อมบรรทุกเลย บนห้าตัวล่างห้าตัวนะคะอ่าเน้นแบกเลยนะคะตามนี้เลยกันเอ่อ เดินท่ออ่าตัว เอส นะคะลาวกันด้านข้างเป็นเลสค่ะชุดไฟ แอล อี ดี ทั้งคันยางเป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นค่ะกระทะใหม่นะคะขัดพ่นสีเก็บให้ลูกค้าค่ะอันนี้คือลูกค้าไม่เน้นแต่งเนาะราคาก็จะสบายๆ อ่าลายสามมิตรนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าเป็นสเปคอู่ก็จะมีอ่ากระดูกขั้นกลางเนาะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นลายเพชรนะคะ คันนี้ทะเบียนเล่มออกพร้อมเรียบร้อยเลย ลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะพร้อมไปโอนได้ ลูกค้าบอกยังไม่ให้ติดนะคะสติกเกอร์สะท้อนแสง อ่าเราก็ตัดแถมให้ลูกค้าไป ถ้าลูกค้าที่สะดวกจะไปโอนเลยนะคะเราติดให้เลย หูช้างคู่เหล็กเพลาดันท้าย อ่านี่ค่ะลงแว็กนะคะกันฝุ่นด้านหลังเรียบร้อยเลยค่ะ การเก็บรายละเอียดของอู่เรานะคะลูกค้าดูได้ค่ะหัวอัดจระบีทุกจุดใส่ให้ไปแล้วก็อัดจระบีให้ไปพร้อมเลยลูกค้ารับรถไปแล้วนะคะพร้อมไปลงงานได้เลย เราเช็คความพร้อมให้เรียบร้อยหมดเลยอ่าการ์ตูนหลังดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเดอะฮักค่ะยักษ์เขียวนั่นเอง หรือลูกค้าอยากได้เป็นชื่อทีมงานอ่าก็หาแบบมานะคะเราทำให้ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นการ์ตูนแบบมีตัวอย่างมาได้เลยนะคะ กันเคลื่อนค่ะตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะคะลูกค้าอ่าเราใส่ให้ไปทุกคันค่ะแล้วก็ เอ่อ รองดักน้ำความเร็วนะคะ ฝั่งนี้เลย ใส่ให้ไปนะคะ ถังน้ำมันมาคู่กับรถร้อยลิตรค่ะหรือลูกค้าอยากได้เป็นสองร้อยลิตรนะคะแจ้งทางอู่ได้ค่ะน้ำมันเราก็จะเติมให้ไปคันละหนึ่งพันนะคะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่เลย ทั้งสองลูกค่ะ ดูช่วงล่างได้นะคะ แน่นๆเลย ถ้าเป็นตัวดั้มใหญ่เนาะเราก็จะใช้เหล็กรางหน้าหกนะคะลูกค้า อ่าชุดไฟ ของเราเป็นแป้นเลดเลย เจ้าเจ้าเอากรรไกรมาตัด เดี๋ยวมาดูภายในค่ะ อ่านี่เลยค่ะชุดเบาะก็เป็น วี ไอ พี ได้สีฟ้านะคะ เต็มเบาะเลย คันนี้ก็เป็นเบาะที่นั่งสามตอนค่ะมีสามที่นั่งนะคะอ่าปกติตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะของนะคะแต่ว่าคันนี้ก็เป็นเบาะเลยค่ะแล้วก็สามารถพับลงได้นะคะข้างหลังเก็บขวดน้ำวางขวดน้ำเอกสารได้หมดเลย ตัวพื้นนะคะอ่าที่พักเท้า วี ไอ พี เราใส่ให้ไปของเดิมก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ อันนี้